สวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา
โดยทางด่วนตรงนี้นะครับ ก็คือจะตัดผ่านหมู่บ้านเทพานิเวศนะครับ
สอนให้แป้นพิมพ์มีรูปนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านที่ติดทางก็คือพอมีทางด่วนเนี่ย
อันดับแรกเลยนะคะเราก็
ก็จะแบ่งรับกันขึ้นนะครับ
มาที่การตั้งค่าเลยเนาะ
ก็จะปัญหาเนี่ยก็คือทางด่วน
มีหลายคนบอกว่าถ้าแบบ
เนี่ยครับน้ำอ่าบนทางด่วนก็จะมีท่อนะครับ
แบบสมมตินะถ้าทุกคนบอกว่า
ซึ่งเป็นที่รับน้ำแล้วก็
ทำทำไมเราต้องมาที่การตั้งค่าด้วย
น้ำจากข้างบนทางด่วนก็จะไหลมารวมกันบริเวณนี้นะครับ
ใน ในการตั้งค่ามันมีอะไรเหรอสำหรับ
หลังจากนั้นก็จะไปตามลำรางของ
Play Store นะคะ นั่นก็คือ
ที่ทางการทางด่วนพิเศษได้ทำไว้นะครับ
สำหรับคนที่ไม่มีเออเป็น Google Board นะคะ
แล้วก็จะไหลลงท่อของ หมู่บ้านซึ่ง
อืม
มันต่ำกว่าบน
แต่ทุกคนจะต้องไปโหลดที่ Play Store หรือ
รางรับน้ำของทางด่วนนะครับทำให้ในพื้นที่เนี่ยเกิดน้ำท่วมขัง
App Store ก็ได้นะ อืม
เห็นบอกว่าปีนี้ครับน้ำท่วมสูงเนี่ยประมาณ
โอเค
ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
แล้วเราก็
แล้วก็ตอนนี้นะครับก็คุยกับชาวบ้าน
มาที่หน้านี้แล้วใช่ไหม หน้าการตั้งค่าแล้วใช่ปะ
ที่หมู่บ้านเทพานิเวศนะครับเป็น
แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องมาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะจ๊ะ
คนที่รวมตัวกันมาเรียกร้องในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาทนปัญหานี้มากว่าสิบปีแล้วครับ
การตั้งค่าเพิ่มเต
คือสาเหตุหลักเลยเนี่ย
ิมอีก
มันน่าจะมาจากการยกระดับของทางด่วนเนี่ย
อะไรนี่เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราวงไว้ให้ก่อนนะนี่นะการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ
เพราะทางด่วนเนี่ยมันเป็นตัวรับน้ำ แต่ทางด่วนถ้าคลองมันไม่เราทิ้งน้ำทิ้งตรงเนี้ยมันไม่ไปมันก็เลยไหล
กดเข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมแล้วก็ ภาษาและการบอกข้อมูลนะคะ
เวลาฝนมา มันก็ไหลมา
กดเข้าไปแล้วก็มาที่
ครับ พอลงอย่างนี้
ต้องเป็น
จำนวนปริมาณมาก
ตอนแรกมันจะเป็น Google Board
แล้วมันก็จะย้อนกลับท่อเข้าบ้านคนก็เดือดร้อนสิบกว่าปีแล้ว
พิมพ์ด้วยเสียงใช่ปะเราก็ต้องเป็น Google Board
ครับ หลังจากที่มีปัญหา
จ้ะ แล้วก็มาที่จากการแป้นพิมพ์นะคะ
ทางด่วน มันก็เป็นปัญหานี้มาตลอด
แล้วตอนแรกมันก็จะแบบ
บางครั้งเป็นอาทิตย์เลยครับขณะนี้เนี่ยท่วมเมื่อวันไหน
ปิดอยู่ใช่ปะ แบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องกดเปิดแล้วก็ต้อง
วันนี้ฝนตกเนี่ย อ่า อย่างนี้ตอนนี้ยังเข้าห้องน้ำไม่ได้
กดตกลงนะคะถ้าต้องไปโหลดมาก่อน
ทีนี้อบต หรือว่าเทศบาล
แต่ของ Play Store เนี่ยเขาโหลดให้เรียบร้อยแล้วใช่ปะ
เนี่ยเขารู้หมดทุกอย่างแต่ไม่
อืม เราไปที่การตั้งค่านะคะ
ไม่ ผู้ปัญหาของ
นี่มันก็จะมีให้เยอะแยะเล
เจ้าหน้าที่เขา
ยอืมแต่ให้เรามาที่อันนี้นะ
เรื่องเล็กๆเหมือนกับเรือ เรือหางยาวอะไรเนี้ย
การแก้ไขข้อความคือไม่ใช่นะคะ
ลงน้ำ ครับ ที่ได้รับผลกระทบนะครับจาก
เราวงอันนี้นะคะ
น้ำของทางด่วนที่มันไหลท่วมหมู่บ้านนะครับ
นี่นะเราวงอันนี้นะ สีนะคะแล้วเราก็มาดูได้เลยนะคะ เราสามารถเลื่อนๆดูได้นะ กดบวกนะคะ เพื่อเพิ่มนะ
ทุกสิ่ง
เราก็จะมากดบวกใช่ปะถ้ามันเลือกรูป เลือกรูปเลย สมมุติเราเอาเป็นเออพี่เนมนะคะ เฮดีเนาะ
นี้ไหว้สูงมากก็ไม่ขึ้น
อันนี้คือเสื้อของนางนะคะ กดถัดไปนะคะ
เดือดร้อน
นี่นะ
ให้ไปช่วยประสานงาน
กดถัดไปแล้วก็ความสว่างเอาสักหนึ่งร้อยไปเลยแล้วกัน
อยากให้รัฐบาล
แล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะ เห็นป้าว่ามันมีหนึ่งร้อยนะคะ ก็กดเสร็จสิ้นนะ
หน่วยงานที่จะมาช่วยเหลือเราได้
กดเสร็จ สิ้นแล้วนะคะ แล้วลมมันก็จะมาอย่างนี้ใช่ป้า มันจะมาอย่างนี้เนี่ย เอ้าทำไม
ส่วนแนวทางแก้ปัญหานะครับทางด้านนายทศพลบัวศรี
นี่นะ
ผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลเทพารักษ์นะครับก็ได้ออกให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนระหว่างดำเนินการเตรียมที่จะประสานไปยังการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วเราก็ กดใช้ เส้นกันเป็นพิมพ์แล้วก็กดใช้เลยนะคะ แค่นี้เองนะ อันเนี้ยงงว่าพี่ทำจริงหรือพี่แบบเนี่ย ก็นี่ไง ดาวน์โหลดแค่นี้ดาวน์โหลด
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ
คือใครขี้เกียจทำก็ดาวน์โหลดไปค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย
อืม ทุกคนแต่เราชอบสีชมพูมาก
ได้รับการตอบรับ มาจาก
สีนี้ก็ได้นะทุกคน
ที่
สวยๆงามดี
ที่การป่า นะทางการนะครับ
แต่เราขอเป็นสีชมพูดีกว่าค่ะ
แต่ว่า
แล้วเราก็กดออกไปดูซิสมมติพี่ขอเป็น TikTok ก็ได้นะคะ
การขอต่อ การ ตอนนี้ เราก็ขอความร่วมมือกับทาง อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
อ่ะแล้วเราก็รอดูนะคะ
แล้วก็ ผู้ว่าราชการ
โอ้ TikTok
สมุทรปราการนะครับช่วยประสานเรื่องให้ไปยังที่ การป่านะครับ เพราะว่าเทศบาลเองเนี่ยเป็นหน่วยงานเล็กนะครับ
คนอย่าหาทำนะ
ก็
บอก
เลยต้องให้ผู้ที่กำกับดูแลเราเนี่ยช่วยประสานเรื่องให้ครับ
ชุบเล่
จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทางเทศบาลเทพารักษ์และก็ทาง
โอเค
กรมทางหลวงพิเศษนะครับได้ แก้ไขเบื้องต้นนะครับโดยการนำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกนะครับซึ่งนั่นก็เป็นเพียงการแก้ปัญหาเบื้องต้นเท่านั้นนะครับว่าชาวบ้านในพื้นที่นะครับต้องการการแก้ปัญหาระยะยาวแล้วก็การแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพก่อนหน้า
เราก็สามารถดูได้ นี่ เลยนะคะเห็นไหม วันนี้เราขอตัวลากันนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ